สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC วันนี้พระอาทิตย์ยังบ่ทันขึ้นอยู่ครับ บ่าวอิสมาแต่เช้าแหน่จักหน่อย มาลองเบิ่งครับว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ ช่วงเช้าๆ สิเป็นแนวใด ปลากะบ่อนนำหาดดีแฮงครับ ต่ำๆ อยู่ มาลองเบิ่งครับ ตอนเช้าๆ มันสิหมานบ่ครับ ก็ขอบคุณสำหรับ FC ที่เบิ่งคลิปบ่าวอิสเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจบ่าวอิสหลายคนอยู่ครับ FC เพิ่นมักเบิ่งหว่านแหล่ะครับ ลองเบิ่งครับ กำลังเข้าหมายครับ เป็นจั่งใด เว็นกำลังขึ้นครับ กำลังสวยๆ เลยครับ สิหมานบ่ครับ ก็ได้ป่นบ่ ยึกอยู่ครับ ตำอยู่ครับ ตำอยู่ ตำค่อยๆ หรอกครับ นิ่มๆ ปลายังหั่นล่ะ ตำอยู่ครับ น้ำบ่ให้ของครับ หมานเด้อครับเด้อ ตำคือปลาปากนี่ครับ ตำแนวนี้ กำลังหันครับ อยู่ลูกเด้อ ฮะ ดูนะครับ สิมานบ่ ตำอยู่ครับ ยังยึกอยู่หั่นนี่ มันสิปลาหยัง ปลาปากครับ ผมว่าอยู่ คือปากนี่ครับ มันตำ ปลาปากครับ อู้ครับ ใส่สวยครับผมครับ อู้ครับ ใส่สวยครับ โอ้ ปลาปากเขาครับผม ทำเอาอีเต็มว่านนี่ครับ ปลาปากเขาครับ ใส่สวยครับ นี่ตัวนี้สวยครับ กำลังปิ้งแซ่บครับรุ่นนี้ ครับ ปลาบักม่วงก็มีครับ นี่แหละครับ ใส่สวยครับ เอา มันหมานครับวันนี้ หนึ่งตัว ครับ สองตัวครับ สามครับ ใส่สวยครับ ใส่สวย สี่ตัวครับ เดี๋ยวห้าตัวอยู่ครับ มันนี่ ครับ มันหมานครับ มันหมาน ห้าตัวครับ โอ้ย ครับ บางทีละครับคุณ โอ้ย ครับ มันแหลกของนี่ครับ หมานอยู่ครับ อ่ะ มันหมานครับ มันหมาน หมาน โอ้ ที่ได้บ่ยากตัวนี่ มันหมานครับ มันแหลกครับ ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามบ่าวอิสนะครับเด้อ ครับ ขอบคุณสำหรับที่ FC ติดตามบ่าวอิสตลอดมาเด้อครับเด้อ ครับ ขอให้ร่ำให้รวยครับ สวัสดีครับ